เมาส์เครื่อง Boost นะคะ จากอเมริกานะคะ อันนี้เทคโนโลยีใหม่นะคะ ใช้ผลักครีมเข้าผิวนะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้กับตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มของเขาเองนะคะ พี่เจซ่าซื้อมาเพราะว่าเห็นคนฝรั่งอ่ะเขาใช้แล้วฝ้าเขาหายเขาน่าจะใช้ต่อเนื่องแล้วใช้เป็นประจำนะคะ พี่เจซ่าลองมาสองกระปุกแล้วนะ คือใช้ไม่ต่อเนื่องนะฝ้าพวกนี้มันก็เลยไม่หายนะคะ เครื่องนี้นะใช้เวลาสองนาทีนะคะ ก็จะใช้กับพวกเซรั่มของเขาเองนะคะ แล้วเวลานั้นเราก็เปิดเครื่องนะคะ พี่เจซ่าจะเน้นตรงแค่เป็นฝ้ากับพวกริ้วรอยแค่นั้นนะคะ ก็เปิดเครื่องอีกรอบนึง นะคะ แล้วก็เน้นไปเน้นไปตรงนี้นะคะเขาเครื่องนี้จะใช้เวลาแค่สองนาที งั้นเราทำเพิ่มนิดหรือเราจะทำผัดมาตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ เรื่อยๆวนไปหรือว่าเราจะย้ำอยู่ที่เดิมๆก็ได้นะคะ เห็นพวกฝรั่งเขาใช้นะคะ ฝ้าเขาหายนะริ้วรอยเขาตื้นลงนะคะ ราคาเซรั่มออกแรงนิดนึงนะคะ คือพี่เจซ่าก็ไม่ได้มีตังค์มากมายที่ต้องมาซื้อทุกเดือนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะขวดนึงใช้ได้หลายเดือนละเพราะว่าพี่เจซ่าจะใช้เน้นแค่ตรงเป็นฝ้านะคะ แล้วก็ตรงริ้วรอยอย่างเงี้ย แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เราไปลองตัวอื่นนะคะ เป็นฝ้าลึกไงคะ เราก็ไปใช้ตัวอื่นดูไปลองใช้ตัวอื่นดูนะคะ แต่เป็นฝ้ามาสิบกว่าปีแล้วจะให้มาหายเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ impossible นะน้องๆ คือถ้าเกิดเขาบอกว่าเจ็ดวันสามวันหายยี่สิบแปดวันหายนี่ก็คือยังไม่หายนะ คือใช้มาทุกยี่ห้อแล้วจริงๆนะ แต่ว่าไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ย ยี่ห้อนี้ใช้แล้วมันไม่หายเพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าบางทีหน้าเราอะฝ้ามันนานแล้วนะคะ เราใช้ของเขาไม่ถูกก็จริง ใช้ไม่หายก็จริง คนอื่นใช้ก็อาจจะหายก็ได้นะคะ ก็เลยไม่อยากแบบว่ามาพูดนะคะว่าเฮ้ยใช้ตัวนี้มันก็ไม่เห็นฝ้าหายเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องดูผิวหน้าตัวเองก่อนนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นฝ้าแบบไหน ฝ้าลึก ฝ้ากระหรือฝ้าฮอร์โมน ฝ้าแดดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็พอมันอยู่สองนาทีแล้วเราก็หยุดนะคะ แล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครีมมันซึมลงผิวไปนะคะ ทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยลงตัวอื่นนะคะ